เจ้าเตยกับโกมลนะครับหลังเท้าล่างเท่านั้นนะครับ ส่วนเจ้าชิดบางพีน้อยใช้แปรล่างเท่านั้นนะครับ กระโดดแปรได้นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งยกยกเอา เจ้าชิดเปิด ยกเอาโดดแปรมาเจ้า ยกไปเอากระโดดไป หนึ่งสองเอาโดดมาโกมลเปิดยกเข้าไปหนึ่งสองเจ้าชิดกระโดดหยอดเอาแล้วเจ้าเตยเจ้าเตยเจ้าเตยกลับไปเอาโกโมเอาแล้วครับเอาโดดมาเอาแล้วไม่ข้ามนะครับตอนนี้เยี่ยมเยียนสนามรามอินทรามั่งเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาโดดแปรมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายกเอาข้ามไปหยอด ลูกลงนะครับโอ้โห หยอดเนียนด้วยนะครับเจ้าโกมล เอาเปิด เอายกเอาเจ้าพิษกระโดดแปรมาเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกเจ้าเตยกระโดดบ้างเหมือนกันเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ ชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมากระโดดอีกแล้วเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกเอากระโดดเหมือนกันเจ้าชิดเปิดเอายกเอากระโดดมาเจ้าเตยเปิดเอายกเอายกไปเอาแล้วเจ้าชิดเรียบร้อย เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง ยกเอากระโดดแวหยอดมาเรียบร้อย เอาเจ้าชิดเสิร์ฟมาเปิด เจ้าเตยยกเข้าไปข้ามไป เจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอากระโดดแปรเจ้าเตยเปิดเจ้าโกมลเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าเตยว่าไงโดดหยอดเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเจ้าชิดโดดแปรหยอดเอา ยังอยู่ยังอยู่เอาออกเรียบร้อยโอ้3-4เจ้าชิด เสิร์ฟมาโกมลเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอา เจ้าชิดเปิดเอายกเอาโดดแปรมาเอาโกมลเปิดเอาฟาว
มือรับมือรับมือรับ
เนี่ยกลุ่มเนี้ยตะกร้อในสายเลือดอ่ะ เอาโดดแปรยอดโกมลเรียบร้อยเอาแล้วครับ5-4นะครับเอาเปิดหนึ่ง ว่าไงเจ้ากระมวลข้ามไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเอากระโดดแปร ออก เอาละครับกระโดดแปรมาเจ้าเตยเปิด เอายกเอาแปรไปกระโดดไป เอาเจ้าชิดกระโดดแปรยอด อยู่ที่เจ้าเตยกระโดดบ้างเอาเรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับ5-5เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดโดดแปรมาเอาแล้วอยู่ที่เจ้าเตย เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วเจ้าชิดว่าไงโดดแปรหยอดเจ้าโกมลเปิดเอา โอ้โห ไปบอกงั้นมึงหลบกูเอาแล้วอยู่ที่เจ้าชิดเอาโดดแปรมาเอาเจ้าโกมลยังไปได้อยู่เอาแล้วเอาแล้วเอาเจ้าเตยเอาเจ้าเตยเจ้าเตยว่าไงโดดไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาเจ้าชิดว่าไงเอาแปรมาเอายังอยู่อยู่ที่เจ้าเตยโดดไปเรียบร้อย โอ้โห6-5อีกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเอาเสิร์ฟไป เอาเสิร์ฟออกนะครับ5-6เจ้าชิดเสิร์ฟมาเอาโกมลเปิดเอาว่าไงโกมลเอาข้ามไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดกระโดดมาข้างหลังเอา6-6นะครับ เอาเสิร์ฟมาโกมลเปิด เอายกโกมลโยนหลังไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าชิดยกเข้ามาเอาโดดแปรหยอดเอาโกมลยังได้อยู่เอาโยนไปข้างหลังเอาเจ้าชิดว่าไงเอาเจ้าชิดว่าไงโดดแปรมาเอายังอยู่เอาแย่งกันกับเจ้าเตยเจ้าเตยแปรครับผม เจ้าเตยหลังเท้าไปนะครับไม่ใช่แปรเอาโดดมาเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาโกมลเอาโกมลไปแล้วเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอาโดดแปรหยอดเอาเล่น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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอายังได้อยู่ เอาแล้วอยู่ที่เจ้าชิดนะครับตอนนี้เอาโดดแปรหยอด โอ้โหเจ้าเตย เรียบร้อยไหมโอ้โห6-6เจ้าเตยเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าชิดแปรกลับมาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป เอาเจ้าชิดแปร เอาโอ้ย7-6นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดโดดแปรมาข้างหลังเจ้าเตยเปิดเอาเจ้าโกมลยังได้อยู่เอาเจ้าชิด เอาเจ้าชิดแตก โอ้โหเอาแล้วครับ8-6แล้วครับ เอาเอ้ยเจ้าชิดแตกอีกแล้วโอ้โห9-6นะครับเอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเอากระโดดแปรมาเจ้าเตยเปิดยกเอากระโดดแปรไป เอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าชิดกระโดดแปรมา ออกนะครับโอ้โหไปแล้วครับ10-6แล้วครับตอนนี้ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเอากระโดดแปรมาเอาเจ้ากมลยังอยู่ เอาแล้วครับ เจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอากระโดดแปรหยอดเอาแล้วครับเจ้าเตยเจ้าเตยว่าไง โอ้โห11-6แล้วครับตอนนี้ เอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดกระโดดมาข้างหลัง เอาละครับเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอาโดดแปะยอดโอ้โห เจ้าโกมลเข้าไปไม่ทันนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอาวิ่ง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 เอาบนหลังคายังอยู่เจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดโดดแปะยอดเจ้าโกมลได้อยู่เอาวิ่งวิ่งเอาแปะหนึ่งแปะสองเอาโดดแปะมาเอาเจ้าเตยได้อยู่เอาแล้วเจ้าเตยไปข้างหลังเจ้าชิดเปิดเอายกเจ้าชิดแปะมาเอาเจ้ากมลเรียบร้อย7-11เอาเสิร์ฟมาเจ้ากมลเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาข้ามไปก่อนเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกสองเอากระโดดแปรหยอดเอาเจ้ากมลยังได้อยู่เอาว่าไงเอาแปะ เจ้าชิดว่าไงเอาโดดแปรมาเจ้ากมลยังได้อยู่เอาเจ้าเตยเอาเจ้าเตยข้ามไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดแปรหยอดเจ้ากมลเอาเจ้าเตยกับเจ้ามลแย่งกันเอาแล้ววิ่ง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 เอายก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 เอาเจ้าเตยข้ามไป โอ้โหแล้วครับอยู่ที่เจ้าชิดเอาโดดแปรมาข้างหลังเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกสองเอาข้ามไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกสองเอาข้ามมาเจ้ากมลเปิดได้อยู่เอายกเอาซันแบ็กเอาซันแบ็กไปซันแบ็กเอาโดดมาข้างหลังเจ้าเตยเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาเตะเตะเตะเอาข้ามไป เอาแล้วเจ้าชิดว่าไงเจ้าชิดเอาโดดแปรมาเจ้าเตยเอาโดดไป เอาเจ้าชิดเอายังอยู่เอาแปรมา เอาเจ้าเตยเจ้าเตยเอาโดดยอดเรียบร้อย โอ้โห11-7นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เอาแปรมาเอาโกมลเปิดหลังเท้ายกเข้าไปเอาข้ามไป ลูกลงนะครับเอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ12-7เอาเปิดหนึ่งเอายกเอากระโดดแปรยอดเจ้าโกมลยังได้อยู่เอาข้ามเองเอาเปิดหนึ่งเอายกเอากระโดดแปรยอดเอายังได้อยู่เอากระโดดมั่ง ยังอยู่เจ้าชิดยังได้อยู่เอาเจ้าชิดแปรมาเรียบร้อย7-12เจ้าชิดเสิร์ฟมาเอาโกมลเปิด เอายก เอาข้ามไปเจ้าชิดเปิดอยู่ยังได้อยู่เจ้าชิดโดดมาเอาเจ้ากมลยังได้อยู่เอาว่าไงเอาไปข้างหลังออก โอ้โห8-12เอาเสิร์ฟมาเอาโกมลเปิด เอาแย่งกันแล้วเอาไปแล้ว เอาดีนะครับอยู่ที่เจ้าชิดเอาโดดมาข้างหลังเอาเปิดเอาเจ้ากมลยังไปได้ 12-8เกมไม่เกม เอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดกระโดดแปรมาข้างหลังเจ้าเตยเปิด ยกเอากระโดดแปรข้างหลังเจ้าชิดเรียบร้อยจบเกม จบเกมนะครับเจ้าเตยเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-8 นะครับ อย่างสุดมันนะครับเรา